เวเดอร์เลยมั้งนางน่าจะโผล่มา เป็นไปได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะต่อยกันตอนไหนอะดิ ทุกวันนี้ขนาดฆ่ากันตายกัน <laughs> หลายคนแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะไปอัดกันอีเวเดอร์เลย ที่เรากลับมายังเหมืองใช่ไหม คุยไม่ได้ด้วย เฮ้ย โอ้โห จอบอยู่ตรงนั้นว่ะ เราต้องวิ่งไปด้านบนก่อน อ่ะ นอนตัวนี้น่ะ กำลังอู้งานอยู่ ได้ดิ เดี๋ยวเราเอาเสียมทองคำมาก่อน ไม่ใช่ทองคำดิ ทองแดงเนาะ มันเป็นทองแดง เราต้องไปขุดทองแดงตรงนี้ เพื่อทะลุไปหรือเปล่า อืม นี่นี่นี่เจอละ รอประกอบปราสาทเป็นกันดั้มก่อน <laughs> เออ ใช่ ได้ข่าวว่าปราสาทเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยดิ อ่ะ ได้เสียมเงินมา เสียมเงินขุดทะลุด้านบนใช่ไหม แล้วก็มาเอาเสียมทองตรงนี้ อ่ะ โอเค อย่าบังสิลูก นี่คือการปฏิวัติ ดูสิ บ๊วยลูกเดียวมีขนาดเท่าตัวข้าทั้งตัวเลย ตัวเล็กๆยังทำให้ความรู้สึกใหญ่เหมือนเป็นทุ่งกว้าง ที่นี่นะ ต่อให้กินเยอะมากขนาดไหน ข้าก็ใช้แค่ไม่กี่เหรียญเอง การแจกจ่ายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ช่างเป็นงานที่ไม่สิ้นสุดของเหล่ามนุษย์จริงๆ เลเชอร์แลนด์ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะ เฟซเบรกคนใหม่ ไม่ก็รวบรวมแชมเปี้ยนมั้ง จริงๆผมว่ามันน่าจะรวบรวมแชมเปี้ยนจนกว่าจะครบอะถึงจะไปอัดกับอินเวเดอร์อะ เพราะว่ามันต้องเอาพลังของดาบกลับมาก่อนใช่ไหม เออ ต้องให้รูปลักษณ์ของดาบเดิมอันเดิมอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวเราต้องขุดเสียมทองตัวนี้ไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผู้ทางผู้พัฒนาเขาอะจะดองกว่าแชมเปี้ยนอีกห้าตัวจะออกครบอีกกี่ world อาจจะยี่สิบ world เลยก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะว่าทุกวันนี้ตั้งแต่ world World สิบเอ็ดเป็นต้นไปมันก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแชมเปี้ยนตัวใหม่แล้วใช่ไหม ยังไม่มาเพิ่มเติมเลย อืม ตรงนี้สองอัน อยากรู้อย่างเดียวคือเพื่อนเราหายไปไหน <laughs> เออ เพื่อนเราหายไปไหน ไปนู่นไป ไปเล่นกันตรงนู่นไป ไม่ต้องมาเล่นกันหน้าคอมหรอก ใช่ครับ ตัวล่าสุดก็มีแค่ลิลิธนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลิลิธเนี่ยเป็นตัวละครที่เราเจอตั้งแต่ World สองแล้วเนาะเขา spoil ตัวละครลิลิธมาตั้งแต่ World สองตอนที่สู้กับเอลีน่าแล้วด้วย แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เจออ่ะ ที่มันเป็นนักแปลงร่างในทะเลทรายปะมันออกมายัง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนั้น ดีครับ patch ใหม่ <laughs> ก็ไม่เชิงว่า patch ใหม่นะ มันก็ patch เก่าอะไรอ่ะ เรียกออกมา เอ้ย โอ้โห ติด เอ้า เดินไปให้มันส่องไม่ได้เหรอ ก็ต้องกระทืบเรียกมันอย่างเดียวสินะ อ่ะ เหยียบสวิตช์ไป กลับไป ตรงนี้ให้น้องเหยียบเข้าไปตรงนั้น อืม หรือต้องเหยียบอันนู้นเอ้า เรียกไม่ได้ด้วย ตรงนี้เหยียบไม่ได้ด้วย ถ้าตรงนี้บังอย่างเดียวได้ปะ บังไม่ได้ด้วย อืม อ่ะ งั้นพังตรงนี้แล้วกัน ไป แล้วหนูมาอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้าเราเอาไอเนี่ยไปบังได้ไหม อืม น่าจะได้อยู่นะ โอเค มา มาตรงนี้มานมมา เดี๋ยวเจ้าก็มายืนตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวข้าก็จะไปเปิดสวิตช์อันนู้นอืม มาเอ็กโกรมันมา อ่ะ แย่แล้ว เราต้องเอาคอปเพลิงมาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะว่าเราเปิดเส้นทางแล้วมันน่าจะไม่ปิดกลับใช่ปะ เออ ไม่ปิดกลับ ไป โดดลงไปเลย อ้าว โดดลงไม่ได้ด้วย เอามาจุดระเบิดตรงนี้แล้วกัน ปาไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องกระโดดขึ้นกลับไปด้านบนสินะ เพิ่งมาเล่นสนุกมากครับ สนุกจริงๆครับ คุณเชนเซีย ลอง ลองเล่นแล้วแบบอ่านเนื้อเรื่องไปด้วยนะ เกมนี้จะสนุกมากๆ ถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องไปด้วยเนี่ย เป็นอะไรที่แบบโคตรฟิน จับแน่นๆ จับแน่นๆนะน้องนะ ทางเมื่อกี้ตรงที่บางหนูมีทางลับอยู่เหรอ ตรงที่บางหนูมีทางลับอยู่ด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยวนกลับไปแล้วกัน นี่อย่าบอกนะว่าตอนนี้คือมันจะเป็นตอนที่เราจบแล้ว รับนี่ไปสี่เหรียญทอง เหรียญทองของบิ๊กแจ็ค สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของเรา สนุกมากจริงๆครับ แต่เวลาเล่น arena จะร้อนๆหน่อยสำหรับผมนะ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ arena ในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะเจอพวกที่แบบ มันจะมีคนที่แบบเขาว่ายังไงอะ ปั้นตัวไว้แบบเก่งมากๆแล้วอะแต่แม่งไม่เคยลง arena เลย เหมือนผมเป็นต้นเนี่ย ผมแม่งแทบจะไม่เคยลง arena เลย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งผมก็มาลง arena อย่างเงี้ย แล้วพวกคนที่เล่นใหม่ๆที่ลง arena ตั้งแต่แรกๆเนี่ยมาเจอแบบคนประเภทผมเนี่ย แบบทำไมมึงไม่ไต่ขึ้นไปสูงๆอยู่ในระดับเดียวกับคนอื่นวะ อย่างเงี้ย มันก็จะกำหมัดนิดนึง แล้วก็จะมีบางคนอีกที่แบบ อันนี้ก็จะเป็นผมแบบที่ประสบพบเจอใช่ไหม คนที่อาจจะอยู่ในระดับที่ขึ้นแพลตินัมขึ้นไปแล้ว แต่แม่งก็ดอง ดองไม่ตี arena ไม่ตีคอรัสเซียม แม่งก็ดองมาอยู่ silver บ้าง มาอยู่โกบ้าง ไม่รู้ว่าเขาเลิกเล่นหรือว่าเขาจะดองหรือว่าเขาขี้เกียจตีหรือยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เส้นทาง อ๋อ นั่นไงเส้นทางไปต่อ เออว่ามันมีอยู่จริงๆด้วย ผมไม่ได้ดูในแผนที่ อันนี้ quest อะไรครับ มันจะเป็นด่านฝันร้ายครับ ด่านฝันร้ายของ World หก ต้องเอาก็อยู่ทางโน้น ใช่ครับ มันซ่อนเก่งมาก ในแม่เนี่ย ไป วิ่งไปเลย นี่ไง อีกสองอัน อ่ะ กดสวิตช์ เป็นลุงโนมคนนี้อีกแล้วสินะ รับนี่ไปสิ ขอให้เป็นวันที่ดี เอ้า แล้วสวิตช์ไฟตรงนั้นมันทำไว้เพื่ออะไรวะ เซิร์ฟญี่ปุ่นในอนาคตมาแล้วนี่จริงเหรอ มาไวขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเขารีบอัปเดตจังอ่ะ กลัวตามเซิร์ฟนี้ไม่ทันเหรอ เกิน จริงๆเราก็แอบสงสัยตรงนี้อยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะ ตอนแรกเห็นมันมีแสงอยู่ ก็ไม่มีอะไรแล้วกดออกเลยแล้วกัน